ท้ายใหญ่ๆ
บางตัวมันสิถ่ายแหลมๆถ่ายบ่งามเลยตัวนี้มันถ่ายงามเลยถ่ายสี่เหลี่ยมเลยดิ
ท้ายสี่เหลี่ยม
ถ่ายสี่เหลี่ยมถ่ายหนา ถ่ายหนา กว้างมันเนาะถ่ายกว้างดิ
ลูกตัวแรกป่ะครับ
เนี่ยลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกครับ
ฝนตกอีกแล้ว
เชื่องแข็งแรงครับพ่อนการเลี้ยงเฮานี่เอาออกคอกปล่อยหญ้าปล่อยเดินบ่ หรืออยู่ในคอกเอาหญ้าไม่กินเนี่ย
ให้ออกเมื่อละเทียยังดี
เอาออกมื้อละเทียนบ่ครับ
เนี่ย
บ่ได้เดินไกลบ่ครับ
คันเฮาอั่นออกไปเล่นน้ำเล่นหยังนี่ล่ะพอให้เขาได้ออกกำลังกายแบบได้อาบน้ำอาบท่า อันนี้ถ้าคอกหลายมันสิก็สิหงุดหงิดคือกันกับคนล่ะ
อันแดดจัดๆเฮายังค่อยปล่อยออกเนาะพ่อ
คันอยากจัดก็ไว้ในคอก
โอ้บ่อันสมมุติให้มืดปลอดโปร่งจังซี่เฮาจังปล่อยออกบ่ครับหรือจั่งใดครับ
เออ ประมาณบ่าย 3บ่ายหยังมื้อนี้มันบ่ค่อยแดดเขาไปนอนน้ำเมื่อกี้นี่ล่ะ
โอ้ ทุกตัวเลยติครับ
ห้อง ฮะ
ปล่อยไปทุกตัวเลยบ่
แม่นปล่อยไปลงน้ำซั่นล่ะ
ใหญ่ๆหนาๆอ่างๆครับ